นับกันท้าย
สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายนำโชคแฟมิลี่ครับวันนี้
ตะวันตกดินแล้วเร็ว
เจ้าของกับควานนี่มาทั้งครอบครัวเลยนะครับดูครับนู่นน้องเบนทินก็มา
ๆสวัสดีครับเราเปิดจุดปุ๊บถ่ายปุ๊บโดนเอาเลยเองเลย
นู่น วันนี้น้องเบนทิน จะมารับน้องนำโชคนะครับ มาแล้วครับ มาก็ไม่ถึงสักทีอ่ะ
ปกติสวัสดีอยู่ไส ไว้มึงแต่งเตะเลย
พี่ควานวันนี้จะได้กลับบ้านไหมครับตะวันตกดินแล้ว
รออยู่ครับ
อ๋อรอ
รอควันต้นอยู่ครับ
อ๋อควานต้นอยู่ไหนครับตอนนี้
ควันต้นยังไม่มาครับเขาบอก
อ๋อ
ไปซื้อไก่
โอ้
มาทันมาจากเทือเลยครับ
โอ้ ไปไหนไปซื้อไก่เสียไก่บ่
ครับ ควันต้นกับพี่ควานเมา
โอ้
ควันยอดทองยังไม่มาเลย
ครับผมโอ้
ตั้งเป็ดอีกไหมตัว11ขึ้นสองสามมือดูทำไมเจ้าตั้งเงี้ยบ่เลยแล้ว ดูเป็ด
วันนี้เราก็จะมารับน้องนำโชคครับ
ปกติเราก็จะชอบค่ำๆกันอยู่แล้วครับ
วันนี้พี่ยศ ก็ปกติก็มารับเวลานี้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ มาครับน้องนำโชค ป้ากับแม่ นะครับยอดทองครับ ก่อนจะกลับ
อ๋อไปควานมาพอดีเลย
อ่ะไหนพี่ควาน
มาครับไปควาน มาเร็ว
พี่ควานมาแล้ว
เชิญครับกลับบ้านครับ
เอาพี่ควานทำอะไรอยู่นะตัดอยู่ข้าป่ะ นี่พี่ควานเราใจเย็นครับวันนี้ใจเย็นอากาศกำลังดีครับ
พอดีเราตัดหญ้า อาหารเย็นเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อตัดหญ้าแล้วครับวันนี้เขา
ครับ
ตัดหญ้าครับวันนี้
ครับตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้วก็เลย รีแลกซ์จอนเย็นๆปล่อยกินหญ้าซะหน่อย
นี่แหละ อ๋อครับ เดี๋ยวเราก็มาดู น้องนำโชคครับกับ ยอดทอง ก็คุณป้าคุณแม่ครับ
โอ้เขากอดกันมืดวันมืดมือเลยครับมือนี้ พี่โจ้ครับอย่างเงี้ยครับเล่นทั้งวันนะครับกับพี่ยอดทอง นั่นเอาอีกแล้วพุ่น นะ
ดู
นี่ครับสาเหตุที่ไม่ปล่อยโซ่นำโชคก็อย่างนี้แหละครับ
ดู ปล่อยไม่ได้ครับดูน้องนำโชคดูน้องนำโชคเอาละอ่ะ ผิดอ่ะ อะไรนะ
ไปเอา
ทำอะไรเอาอ่ะ อ่ะโจกโอ้โห ให้พี่ควานเราก็มาแล้วครับ
มาครับ
ควานน้องนำโชคครับ
มา มามา มา
เชิญครับลูกเพียครับ
มามา มา
เหมือนไม่อยากจะกลับกันนะครับเนี่ย
มา มา
คุณแม่ตื่นเต้น
เอามาเลย เอา ฮะ เอาจะซ้ำ
นี่เลยวะจ๊ะ
อันนี้ควานสำรอง ของยอดทองครับนี่ครับยอดทอง ยอดทองครับกับน้องนำโชค
เดี๋ยวตรงนี้ควานจะมาแล้วครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับไหน
จะมาแล้วควัน
ควานศักดิ์จะมาแล้วครับควานศักดิ์ครับขึ้นรถมาแล้วครับ
โอ้ พอยอดทองจะมาละ ยอดศักดิ์
มาน้องโชคมา
นำโชค
น้องโชคสวัสดีครับกันลูก
นี่ไหนนำโชคนะสวัสดีครับ
น้องโชคสวัสดีครับผมครับเสียงด้วย
มาครับเร็วมา เร็วมาครับเร็ว ครับเลย
ครับเย็นๆนะครับ
ครับ ครับมาสูงมา ครับ
นี่ครับ
ครับไปดิลูก โอ้โหครับคุณแม่จะสวัสดีด้วยลูก
เอา
เดี๋ยวก่อน
เด็ด ถอยมา เด็ดมา
ค่อยๆดูนะครับ เวลาจะกลับบ้านนี้จะวุ่นวายเหมือนตอนเช้าไหม ดูเมื่อตอนเช้านี้วุ่นวายมากเลย
วันนี้พี่ยอดมาอยู่ทั้งวันนะครับวันนี้
ล่ะ
อยู่ด้วยกัน สี่เชือก มูลปุ้ยเลยครับ ว่าปล่อยหมดเลย
วันนี้เราเลี้ยงแบบปล่อยนะครับผูกแค่คุณป้ากับแม่น้องนำโชคครับ
เอาไหน
นี่ครับ มาดูน้องนำโชค อยากกลับบ้านหรือยัง
เอาเลยเงิน
โชคอยากกลับบ้านยัง อยากกลับบ้านยัง โอ้ไปทางนู้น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 ไปทางนู้นนะ ไปทางนู้นไปทางนู้น นั่นนั่นนั่น
เอาไม่
อะไรแล้ว
สงสารตัวอยู่ข้างนี้หน่อย
น้องนำโชค อ๋อรอแม่กับป้าหน่อยนู่นพี่ยอดทองยังรอเลย นำโชคจะไปอย่างเดียวเลย
โอ้ย
หนูอยากจะกลับแล้วอะ นี่
เดี๋ยวเราจะไป
คานครับวันนี้
ที่บ่อนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันหรือเปล่าครับไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
น้ำก่อน อาบน้ำด้วยครับ เพื่อจะได้มีอาการเย็นๆครับ
มารับแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปอาบน้ำครับ นี่ครับแม่น้องนำโชค
โอ้
พังน้องเล็กครับ นี่น้องนำโชคอยู่ข้างๆ พี่
โดเรมอน
คุณป้ายอดทองอยู่ข้างหลัง ยอดทอง บิวบิวบิว
ไดโนเสาร์
วันนี้ปล่อยทั้งวันเลยมารับค่ำหน่อย
ไปลูกไป
ไปต่อไปแล้วก็
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนเลยครับ
จะไปไหนครับ ไปกินน้ำไปกินน้ำอาบน้ำต่อใช่ไหมครับไปอาบน้ำต่อใช่ไหม ยอดทอง
ดูน่าไปก่อน ไหนน้ำโชคอยู่ไหน
ช้างป่าถ้าเดินเยอะอย่างนี้ก็เลยเป็นโขลงนะครับ
น้ำโชคอยู่ไหน
แต่ว่าเรา
โอ้เหมือนช้างป่าเลย เหมือนช้างป่าเลย
น้ำโชคตัวไหน ไหนตัวไหน
อ๋อ น้องเบนทินก็มาด้วย วันนี้นั่นเจ้าตัวแสบก็มาครับ นี่ตัวแสบ อาทองมาด้วยวันนี้อาทองมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปนู่นอาบน้ำอยู่ต้นไม้นู่นครับน้องเบนเทนมาด้วยเหรอ เอาเบนเทนมาทำอะไรนี่ ฮะมาทำอะไร มารับน้องนำโชคป่ะ ฮะ มาทำอะไร มาทำอะไรวันนี้
สวัสดีครับเรา
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับไหนไหนสวัสดีครับยังไง เอ้ยได้ของเล่นไม่มีเลยครับ ไม่มีคำว่าหวัดดีเลย
ไงช่างก็เล่า
ฮะ
ทางไปแล้ว
อยู่ตัวหัวจะแป้นุ่มแอน
โอ้ ไปต่อไปเราก็จะไปดูครับโอ้โห
มันอยู่ข้างบนวุ่นวุ่นวุ่น
ไม่อยู่กับมันกับพ่อ
ยอดมึงหลงมายอด
อุ้ยดุงเท้าหลุด
รีบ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 แล้ว
ตรงฟ้า
ไม่ทัน เดี๋ยว
ไปอยู่ตรงฟ้า
นี่ก็ระยะทางก็ไกลอยู่นะครับเดี๋ยว เราจะไปรออยู่บ่อน้ำนะครับที่เขาจะไปอาบ
ตรงฟ้า
ครับ
ทะเล
ที่ต้องใช้เวลาต้องเดินตามไม่ทันเขา
จับก่อนมา
แล้วก็มาถึงแล้วครับบ่อน้ำ
เชือกทางเชือก
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
มือเลย
ดูนะครับ เล่นน้ำนี่วันนี้จะวุ่นวายกันหรือเปล่า
ไม่ยิง
ไปดูครับหิวน้ำครับหิวน้ำจัด
ถอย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  ถอยถอย
ครับสภาพบ่อน้ำ
ถอยยอด
ดูยอดยอดยอดจะลงอ่ะ ใครจะลงก่อน
ถอยถอยถอย แม่ยอดลงก็อย่าสิถอยมา
ลงเลย
ตั้ง
อันไหนน้องนำโชค อันไหนน้องนำโชคอยู่ไหนนี่ น้องนำโชคหายเอ้าน้องนำโชคหายเว้ยเอ้า
มิดเลย
นำโชคอยู่ไหนอ่ะ
เอาเร็วมา
นำโชคอะไรตัวใหญ่แท้
กดสอง
นี่ครับผิวน้ำกินน้ำ แต่ละตัวนะครับตัว
เฮ้ยเล็ก
ท้องป่องเลยอิ่ม
เฮ้ย
<laughs>
ถ่ายยูทูบ
เออ
ซี่
ซี่ไป
ประมาณ อันนั้นละ
โอ้ย
ไปแล้ว
ตายแล้ว
กินน้ำแล้ว เราก็จะกินน้ำก่อนนะครับกินน้ำก่อนกินน้ำก็ทีนี้ก็ อาบน้ำถูตัวนะครับ
ขึ้น พัดพวกเรามาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อเช้าวุ่นวายกันนี้ครับวันนี้ตอนเย็นจะวุ่นวายหรือเปล่าดูกันนะครับ มาดูกัน
เฮ้ย ดูแม่ดูเหรอ
เฮ้ยกูแล้วแพงกูแล้ว
โทษป้า เฮ้ย
นี่ดูน้องน้ำโชคอยู่นู่นนะครับน้องน้ำโชคเตรียมเลยครับจะเล่นโคลนแล้วครับดูแล้ว
ไปไม่พ้น ไม่บ่ไม่ข้าวเลยได้
นี่ก็จะเป็นการอาบน้ำถูตัว
ดูแลแกเฟลหรอเถิน
อ่ะ
ไปไป ไป
เดี๋ยวพี่
แม่ เดินมา แม่ แม่
อาบน้ำอาบน้ำ
ลุง
ดูน้องน้ำโชคครับดูน้องน้ำโชค ดูน้องน้ำโชคครับ เออ เอา มีควานโดนแล้วครับโดนแล้วครับ จากตักน้ำสาดนี้ ก็กลายเป็นน้ำโชคเอาโคลนใส่แล้ว
เรื่อยเดียว
พี่ควานอ่ะ จะพามาอาบน้ำหรือจะพามาเล่นโคลนครับเนี่ย
เออ
โอ้
เออ
มาเบิ้ล มา
โอ้คุณป้ายังไม่อยากกลับว่าคุณป้า
ลุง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  กับตั้มมาแล้ว กับตั้มเลยอ่ะ
ดูน้องน้ำโชคไปก่อนแล้ว
มันปกติละ ตอนนี้เขานี่
ลูกกับแม่ไปก่อนละ
ฮะ ดูว่ามีเวลา นา หลับลือเลยเอ๊ะเลย
น้องน้ำโชครออยู่นู่นเนี่ยอันนี้ก็จะมารอคุณป้าครับกับ น้องยอดทอง คุณป้าอาบน้ำก่อน ดูหัว ช้างเผือกช้างเผือก ดูครับช้างเผือก
นั่น
พอไหมพอไหม
เอาอะไรเดินกับ
ป้าน้องนำโชคคือดูช้างเผือกดูช้างเผือก
ไปเดินกับไม่อะไร ตามไอ้รถไรเนาะ
ดูช้าง งาทอง
ฮะ
ประตูไดโนเสาร์
คือควาน
ตามรถไรเนาะ
นั่นน่ะละอยากกลับบ้านละ อยากกลับบ้านละอ่ะ เหมือนเขาอยากจะกลับบ้านละ
ประตูช้าง
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะเดินทางกลับบ้าน
เออ
ที่ต้องใช้
บ่ซอยบ่ซอยเลย
ระยะเวลาเดินทาง
ฮะ
ตัวไดโนเสาร์
บ่ซอย
ไกลอยู่เอาน้องนำโชคมาละ
เออซอย
ประตูน้ำไดโนเสาร์
ซอยไปโดยเส้นไป
ยกคอตาย
กับพอดีเหรอ
อันนี้กระเป๋าใคร
ตัดผมเอาเครื่องไป
กระเป๋าแม่
มันจะวุ่นวายกับควานหลายคน
อันนี้กระเป๋าแม่ กระเป๋าแม่
ไปดูทางมาเบิ่น
หายอดอ่ะ
มาดูช้างมาดูแม่
ที่เหลือ
มาดูแม่ของ
คนเตี้ยนเนาะ
นำโชค เอาละ
ว่าพื้นนั่งใจเย็น
แต่มันพอดีว่าเปลี่ยนกำลังทำให้ว่าอะไร
นี่ เดินกันเป็นแถวกลับบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
น้องนำโชคกลับบ้านแล้วใช่ไหม
มาดูกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเป็นเทนกลับแล้ว
กลับบ้านแล้วน้องนำโชคกลับบ้านแล้ว
ไม่ชอบน่ะ
นี่ครับ
เล่นไม่ยอมไหม ฮะ เล่นน่ะ
น้องนำโชคครับวันนี้น้องนำโชคพากลับบ้านครับวันนี้ ตามด้วยคุณแม่แล้วก็คุณป้าพังคำหมื่นแล้วก็ น้องยอดทองครับ เดี๋ยวเราก็จะตามไปอยู่ข้างหน้า รอครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่า วันนี้ มาอาบน้ำ ค่ำหน่อย ดีตัดหญ้าเพิ่งเสร็จ ทำความสะอาด
สีโดไม่พอ
นี่เขาจะเดินทางกลับบ้านนู้นบ้านเขาอยู่ นู่นแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปรออยู่ที่บ้านเขาละ อันนี้เราอาจจะตามไม่ทันเพราะพาหนะก็ มาก็ไม่สะดวกถ่าย เราจะไปดู ตอนแยกทาง ตามไปดูต่อครับ นี่เราก็เดินตามมาแล้วครับ คุณป้า คุณแม่และน้องนำโชคอยู่ข้างหน้าส่วนยอดทองก็แยกไปอีก ทางหนึ่งครับบ้านเขาอยู่อีกทางหนึ่ง วันนี้ ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวเราก็ จะไป ส่งน้องนำโชคถึงบ้านเลยนะครับไปกินน้ำต่อ ตอนนี้น่าจะหิวน้ำ เราตามไปเลย นี่เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เกือบจะมืดครับ คุณป้า น้องนำโชค ไปแล้ว อาบน้ำแล้วก็ถูตัว
พี่น้องเลยก็ไปขับไปทุกมาพึ่งเลย
ดูยามเย็นถูตัว น้องนำโชคก็ถูตัว อาบน้ำเมื่อกี้ก็ถูตัวแล้ว น่าจะคันเล่นโคลนครับ
มาสู้มาเร็วมา มา มามามา เย้ไอ้มาพี่จีจะมามา
ตุ๊บปล่อยอะไรลงตรงเนี้ย
มามา
อ่ะพี่พัน วันนี้อาจจะค่ำแล้วนะครับค่ำเร็วหน่อย
เราจะเยอะไปก็ดูกู มันจะจังอยู่ไหม มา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 
อ่ะพี่ควาน
ตัวเอ๊ะ
หอยขบวน ตัวแม่วงถูกว่า
นี่จะส่งน้องนำโชค
เอ้า
อ่ะพี่ควาน
หางหลุดครับ
พี่ควานอาบน้ำอ่ะไป เอาน้องนำโชคหางหลุดครับ เป็นไรครับพี่ควาน
เอามาทำไม
หางหลุดแล้วทำไงครับ
ไม่กับแม่ครับไม่ใครเหยียบครับนี่
นี่ครับการปล่อยน้องนำโชค
เสียเลยครับ
นี่เสียครับหาง
รักษาเป็นปีครับ แรงแล้วครับ
อู้น้องนำโชคหางหลุด
มามามา
ทำไงดีน้องนำโชคหางหลุด
โอเคครับวันนี้ตัดไม่ได้ครับวันนี้มันพระครับพรุ่งนี้ วันดีก็ไม่ตัดครับ
เริ่มรอครับ
อ๋อ
ไปเสริมรอครับ
ต้องอันนี้ต้องตัดใช่ไหมครับ
ครับต้องตัดแล้วครับ
โอ้หางเขายาวนะครับหางน้องนำโชคยาว ตอนนี้ปล่อยก็คือเล่นหางเขาหลุดนะครับ ต้องตัดครับตัดให้สั้น
ห้ามล้างห้อยอยู่ที่นี่เลย
โอ้เล่นแรงจนหางหลุดเลย
ว่ามีสำคัญในกระทรวงที่ห้อนเสียเราเนี่ย
ใช่ไหมน้องนำโชค อ่ะ อันนี้เราก็ จะไปดูแลน้องนำโชคก่อนแป๊บ
จำตาสันกันไอ้ศาสตร์นี่มา
อ่ะ เยอะ เยอะ
โอ้ไม่ได้ว่ามาเลย
เยอะ ครับ
บ่ต้องใช้รถแอลกอฮอล์นะเอาแค่คือที่มึงพลาดไปวิ่งเลย
สำห รับคลิปนี้ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์
ต่อไปจะต้องเป็นฮิตใจก็
กด Subscribe กดกระดิ่ง
มีก็ถูกไปด้วยไป
ให้กับครอบครัวน้องนำโชคด้วยนะครับ
มา มามา
นำโชค
มา
นี้น้องนำโชคหางหลุด
ว่าอะไร
อย่าลืมกดติดตามครับครอบครัวน้องนำโชค วันนี้ ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ น้องนำโชค จะเข้านอนแล้ว